อ่ะมาดูตอนนี้นะ จะพาเฉลยข้อ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ไปจนถึงข้อ สองหนึ่งแปด นะครับ ค่อยๆทำไปเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปเนาะ เริ่มต้นที่ข้อ สองหนึ่งศูนย์ ก่อนนะครับ ในการเตรียมสารละลาย ซี เอ ซี แอล ให้ สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก โดยน้ำหนักหมายความว่า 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 ก็คือมีอยู่ ห้า กรัมใน หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ห้า กรัมใน หนึ่งร้อย กรัม คำว่าโดยน้ำหนักตัวเนี้ย เหมือนจะหลอกเราอะ คือในนั้นมี ห้า กรัมใน หนึ่งร้อย กรัม แต่เราหยิบมา หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จะต้องใช้ตัวนี้กับตัวนี้อย่างละกี่กรัม ในความเป็นจริงควรจะให้น้ำหนักมาเพิ่มด้วยเนาะ ความหนาแน่นมาเพิ่มด้วยนะ ในข้อนี้มันถึงจะออกนะครับ มันถึงจะออก แต่ข้อนี้ถ้าไม่ให้มาเราต้องมาอนุมานเอานะลูก มาอนุมานเอานะครับ อนุมานประมาณว่าเอา ซี เอ ซี แอล สอง ซี เอ ซี แอล สอง ตัวเนี้ยมีสูตรเป็น ซี เอ ซี แอล สอง บวกด้วยน้ำหกก้อน บวกด้วยน้ำหกก้อน มี มีความเข้มข้นเป็น เหมือนมันไม่ได้หาความเข้มข้นเลยอะ เหมือนเขาต้องการว่าต้องการใช้น้ำกับตัวนี้อย่างละกี่กรัมตามลำดับ ข้อนี้ถ้าเป็นครูครูจะวิเคราะห์แบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงปากกาแบตหมด ครูจะวิเคราะห์ว่า ซี เอ ซี แอล สอง มีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเทียบกับน้ำหนักนะ ถ้าร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเป็นเท่านี้กรัม แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะคิดเป็นเท่าไหร่ไหม เป็นลักษณะประมาณนั้นไหม ข้อนี้ไม่น่าจะตอบ ห้า กับ เก้าสิบห้า หรอก ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะตัวนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับเนื้อโมลด้วยปะ เดี๋ยวรอดูนะ มาวิเคราะห์โจทย์มันค่อนข้างจะจะงงหน่อย ข้อนี้เอาลองดูดิ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ประกอบไปด้วย ซี เอ ซี แอล สอง คิดก้อนนี้เป็น ห้ากรัม ห้า กรัม นะครับ เขาในเขาบอกว่าในสารละลายใช่ปะ คิดเป็น ห้า กรัมในสารละลาย แสดงว่าก็ต้องมีน้ำที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ น้ำที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือมีตอนนี้มี ห้า กรัมอยู่ในสารละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ก็คือน้ำก็จะมีตัวนี้กับมีตัวนี้ถูกไหม ก็จะรวมกันอยู่ด้วยนะครับ ก็เวลาวาดภาพเราจะวาดภาพมาเป็นผลึกอย่างนี้ ผลึกอย่างนี้ ผลึกอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นน้ำ อันนี้เป็น ซี เอ ซี แอล สอง น้ำหกก้อน น้ำหกก้อนในตอนนี้ นี่มันจะเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ นี่จะเป็นตัวถูก ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวทำ นี่คือน้ำที่เป็นตัวทำ โอเค ตัวทำ แต่เราต้องการให้มีตัวนี้อยู่ ห้ากรัมในสารละลาย ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัม ห้า กรัมในสารละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ แต่ในข้อนี้เขาให้สารละลายมาเป็น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร โดยไม่ได้ให้ โดยไม่ได้ให้ไอ้ ไอ้นั่นมาเลย ไม่ได้ให้ เอ่อ ไม่ได้ให้ปริมาตรรวมหรือความหนาแน่นมาเลย ซึ่งข้อนี้มันก็จะยากขึ้นมาหน่อย เอาละนั้นเรามาเทียบ ซี เอ ซี แอล สอง ซี เอ ซี แอล สอง มีมวลโมเลกุลเท่ากับ สี่สิบ บวก เจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่คือ หนึ่ง โมล แต่ถ้า ซี เอ ซี แอล สอง บวกน้ำ หก ก้อน ก็เท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บวกด้วย หก คูณกับ สิบแปด หก แปด สี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สี่ หก เป็น หนึ่งร้อยแปด บวกกับตัวนี้ก็กลายเป็น สองร้อย สองร้อยสิบเก้า นะครับ ก็ประมาณว่า มี ซี เอ ซี แอล สอง เนี่ย ห้า กรัม จะมีของ C ซี เอ ซี แอล สอง น้ำ หก กรัมเท่าไหร่ ในเมื่อมี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรัม จาก สองร้อยสิบเก้า แต่ถ้า ห้า กรัมเนี่ยจะมีอันนี้เท่าไหร่ครับ จะมีของ ซี เอ ซี แอล สอง เนี่ย น้ำ หก ก้อนเนี่ยจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาตัวนี้คูณกัน แล้วก็หารด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งเก้า คูณ ห้า หารด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้า คูณ ห้า หารด้วย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คำตอบคือ เก้าจุดแปดหก หรือประมาณ โอเค มันจะมีอยู่ เก้าจุดแปดหก นะครับ คือจะมีของตัวเนี้ยเท่ากับ เก้าจุดแปดหก กรัม ในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะเป็น เก้าจุดแปดหก ของ ซี เอ ซี แอล สอง น้ำ หก ก้อน อ่า บวกกับน้ำที่มันมีอยู่ในนี้อีก เท่ากับ เก้าสิบจุดหนึ่งสี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีก้อนนี้อยู่เท่านี้ แล้วก็มีน้ำอยู่ประมาณเท่านี้ ถ้าเทียบในหน่วยกรัมนะ โอเค ถ้าเป็นครูครูจะตอบในหน่วยกรัมดีกว่า ก็จะมีอยู่ในคำตอบคือข้อที่สี่นะครับ ในลักษณะประมาณนี้เอา เนาะ ข้อนี้ก็จะเป็นการเทียบเอานะครับ การเทียบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ข้อ สองหนึ่งหนึ่ง ถ้าต้องการเตรียมสารละลายตัวนี้ เข้มข้นเท่านี้ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายตัวนี้เข้มข้นเท่านี้ปริมาตรห้าร้อยคือเขาบอกว่าเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตรห้าร้อยจากตัวนี้ มีความบริสุทธิ์เท่านี้ เขาต้องการให้ตัวนี้มีความบริสุทธิ์ร้อยละเก้าสิบแปดจุดนี้จะต้องใช้ตัวนี้กี่กรัม ต้องการเตรียมสารละลายเท่าเข้มข้นเท่านี้ปริมาตรเท่านี้จากตัวนี้ที่มีความบริสุทธิ์อ๋อตัวนี้มันมีความบริสุทธิ์เท่ากับเท่านี้แล้ว จะต้องใช้ตัวนี้กี่กรัม นะครับข้อนี้ก็ต้องมาคิดเทียบก่อน คิดเทียบเขาบอกว่าต้องการ ซี ยู ซี ยู เอส โอ สี่ เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมล มี ศูนย์จุดห้า โมล ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นี่หว่า ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ในสารละลาย หนึ่ง ลิตร หนึ่งพัน นั่นแหละ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่เขาต้องการ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร มันจะมีอยู่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลเนี่ย ก็จะไปคิดอีกว่ามันเป็นกี่กรัม ต้องหาก้อน กี่กรัมถูกไหม จะมี ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล นะครับ ก็ต้องไปคิดตัวนี้ก่อน คิดตัวนี้ว่า ซี ยู เอส โอ สี่ เนี่ย ที่มันมีน้ำเกาะอยู่ ห้า ตัวนะครับ น้ำเกาะอยู่ ห้า ตัวเนี่ย มันมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ คือมีมวลทั้งหมดเท่าไหร่ต่อ หนึ่ง โมล ดังนั้น ซี ยู ในข้อนี้ที่เขาให้มาคือ หกสิบสามจุดห้า หกสิบสามจุดห้า บวกด้วย สามสิบสอง บวกด้วย หกสิบสี่ บวกด้วย ห้า คูณกับ สิบแปด ข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับ ห้าคูณสิบแปด เป็น เก้าสิบ บวกด้วย เก้าสิบหก บวกด้วย หกสิบสามจุดห้า ข้อนี้ก็จะตอบเป็นเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า นี่คือ ตัวนี้ หนึ่ง ก้อน สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า นั่นคือ หนึ่ง โมล ถูกไหมครับ นี่คือ หนึ่ง โมล ถูกไหม หนึ่ง โมล โดย หนึ่ง โมลเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย ซี ยู เอส โอ สี่ เนี่ย หนึ่ง ก้อน แล้วก็น้ำอีก ห้า ก้อน เราจับแยกออกจากกัน ดังนั้นตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่ง โมล อันนี้ หนึ่ง โมล หนึ่ง โมล มันมีอยู่เท่ากับ มีอยู่เท่ากับ หนึ่ง โมล มีอยู่เท่ากับอะไร คิด ของก้อนนี้เนาะ หามาทำไมก็ไม่รู้แทบไม่มีประโยชน์เลย หาก้อนนี้มานะครับ ก็จะกลายเป็น อันนี้คือ หกสิบสามจุดห้า บวก สามสิบสอง บวก หกสิบสี่ อันนี้ก็รวมเป็น เก้าสิบหก ห้าจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า นี่คือ หนึ่ง โมล แต่เราต้องการแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล นะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าเตรียมจากก้อนนี้ทั้งก้อนนะครูผิดเองข้อนี้ เตรียมจากก้อนนี้ทั้งก้อน เวลาคิดก็ต้องคิดทั้งก้อน แต่ครูไปคิดแยกทำไม ครูขอโทษนะครับ เขาต้องการให้มีตัวนี้แค่ อ่ะพูดผิด อ่ะตรงนี้ เขาต้องการให้มีตัวนี้อยู่แค่ ตัวนี้ ตัวเนี้ย อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล ดังนั้นมันก็ต้องเตรียมมาจากตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล นะครับ ก็เลยประมาณว่าตัวนี้ หนึ่ง โมล ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล เนี่ย มันจะมีอันนี้กี่กรัม คือได้ออกมาเป็น สิบสองจุดสี่เจ็ดห้า กรัม โดยจะต้องใช้ตัวนี้ สิบสองจุดสี่เจ็ดห้า กรัม นะครับ สิบสองจุดสี่เจ็ดห้า กรัม นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ ทีนี้เขาบอกว่ามีความบริสุทธิ์คือ เก้าสิบเก้าจุดแปด กรัม ใน หนึ่งร้อย แต่เราต้องการอยู่ที่ สิบสองจุดสี่เจ็ดห้า กรัม เนี่ย เราจะต้องใช้ตัวนี้เท่าไหร่ ถูกไหม อ่า โอเค ก็ตัวนี้คูณกัน แล้วก็หารในตัวนี้คำตอบมาก็คือ สิบสองจุดห้า กรัม นั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมมา วิธีการเขียนแมปก็คือเราต้องเตรียม ซี ยู เอส โอ สี่ ห้อยสองเนี่ย ไอ เอส โอ สี่ เนี่ย ที่มีน้ำอีกห้าตัว น้ำห้าตัวเนี่ย มาเท่ากับ สิบสองจุดห้าศูนย์ กรัม โดยที่มีความบริสุทธิ์ในตัวของมันเองอยู่เท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอาไปละลายน้ำนะครับ ตัวนี้มันก็จะแตกออก แตกออกกลายเป็นในลักษณะของ ซี ยู เอส โอ สี่ นะครับ แล้วก็โดย ซี ยู เอส โอ สี่ ตัวนี้เขาต้องการให้มีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลนะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล จะต้องเตรียมมาจากอันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล เช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยได้แนวคิดประมาณนี้ลูก ประมาณนี้ฮะ มันก็จะคิดที่ซับซ้อนหน่อย คือการเทียบเอาเนาะ ไม่ได้ใช้สูตรอะไรเงี้ย อ่า มาข้อ สองหนึ่งสอง อ่ะ ก็จะง่ายขึ้นหน่อย อ่ะ ข้อนี้ตอบ สิบสองจุดห้าศูนย์ กรัมนะครับ ข้อ สองหนึ่งสอง ครับ สารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ จำนวน ห้าร้อย มีคลอไรด์ไอออนอยู่กี่กรัม อ๋อ ข้อนี้จะง่ายหน่อย อ่ะ เนี่ย ข้อนี้จะทำในลักษณะประมาณนี้ คือแมกนีเซียมคลอไรด์ ห้อยสองนะครับ แตกตัวกลายเป็น เอ็ม จี สอง บวก บวก สอง ซี แอล ลบนะครับ ทำในลักษณะประมาณนี้ โดยที่เด็กๆก็ต้องคิดว่าตัวนี้ หนึ่ง โมล แตกตัวนี้ได้ หนึ่ง โมล แตกตัวนี้ได้ สอง โมล ตามเลขด้านหน้า ตามเลขด้านหน้านะ ตามเลขด้านหน้าเสร็จปุ๊บ แต่เราต้องการให้ตัวนี้มันมีความข้นคือ ศูนย์จุดห้า โมล ต่อ หนึ่งพัน แต่เราหยิบมาแค่ ห้าร้อย หยิบมาแค่ ห้าร้อย มันก็เลยมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มี ศูนย์จุดสองห้า โมล นะครับ เนื้อสารจริงๆมีอยู่เท่านี้ และเราต้องใช้เนื้อสารจริงๆ เนื้อจริงๆ ตัวนี้ เนื้อจริง ในการเทียบนะครับ ในการเทียบตัวนี้ ในการเทียบบรรทัดนี้ ถ้าเลขหนึ่งเราต้องการหา ซี แอล ลบนะครับ ก็เทียบหนึ่ง เลขหนึ่งคือ ศูนย์จุดสองห้า ถ้าเลขสองก็จะกลายเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ โมลนะครับ ตอบแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลต่อปริมาตร ห้าร้อย นะครับ แต่เขา อ่า โอเค เขาถามหาแค่โมลเฉยๆตอบข้อที่สองครับ สองหนึ่งสอง ไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็น สองหนึ่งสาม ครับ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่านี้ โมลจำนวน ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ต้องเตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์กี่กรัมอ่ะ ข้อนี้ก็จะง่ายหน่อย ข้อนี้ก็ต้องมาคิดว่าข้อนี้นะลูก ศูนย์จุดสอง โมล เอ็น เอ โอ เอช ศูนย์จุดสอง โมล โมลต่อ หนึ่งพัน แต่เราต้องการเตรียมแค่ ต้องการเตรียมแค่ ห้าร้อย ก็ต้องใช้จริงๆคือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล เทียบมา หนึ่ง โมลตัวนี้หนักเท่ากับ หนึ่ง โมลหนักเท่ากับ ยี่สิบสาม บวก สิบหก บวก หนึ่ง ก็เท่ากับ สี่สิบ กรัมอ่ะ หนึ่ง โมลเท่ากับ สี่สิบ กรัม แต่เราต้องการแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ก็เลยต้องตอบแค่ สี่ กรัมนะครับ ตอบแล้ว ตอบ สี่ กรัมนะครับ สี่ หรือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ห้าร้อย ศูนย์จุดสอง โมล ก็ แปด กรัม แต่ถ้า ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ตอบ สี่ กรัมนะครับ ข้อ สองหนึ่งสาม ตอบ สี่ กรัมนะ ช้อยไม่ถูกนะครับ ตอบ สี่ กรัมนะครับ อ่า โอเค ข้อ สองหนึ่งสี่ ครับ ข้อนี้ อ่ะ ข้อนี้จะเริ่มทด อันนี้ก็ยังทด ทดจริงให้อยู่แล้วกันนะ ข้อ สองหนึ่งห้า จะเริ่มตอนใหม่ จะเริ่มตอนใหม่เลยนะ เพราะว่าตอนนึงไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับ โอเค ข้อ สองหนึ่งสี่ ครับ เขาต้องการ ศูนย์จุดห้า โมลต่อ หนึ่ง ลิตร แต่หยิบมาร้อยเดียว คือสูตรที่เขาบอกก็คือ เอช สอง เอส โอ สี่ สอง เอส โอ สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โมลต่อ หนึ่ง ลิตร หนึ่งพัน นั่นแหละ แต่เราหยิบมาแค่ หนึ่งร้อย มาแค่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร มันก็จะมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล นะครับ หนึ่ง โมลหนักเท่ากับ เก้าสิบแปด ถูกไหม เราลองทำบวกเลขเอา เท่านี้จะมีจำนวนอนุภาคของ เอช สอง เอส โอ สี่ คือเท่าไหร่ อ๋อ ข้อนี้ง่ายๆ จะมีเท่านี้ลูก จะมีตัวนี้ จะมีเท่านี้โมล โอ สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล ถ้าคิดเป็นอนุภาคนะครับ ถ้าคิดเป็นอนุภาค ตรงกับสารในข้อใดด้วย โอ้ ดังนั้นก็คือไปหาว่าสารข้อหนึ่งหรือข้อสี่ ข้อไหนที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล มาไล่ที่ข้อหนึ่งครับ ข้อนี้ก็ไปหารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับ ได้เป็น หนึ่งหนึ่งสอง คูณกับลบสองหารด้วย สองสองจุดสี่ ตัดตัดได้ ห้า ตอบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า รู้สึกว่าจะตรงกับข้อที่หนึ่งเลยนะครับ แทบไม่ต้องคิดข้ออื่นนะ ข้อนี้คือต้องแปลงเป็นโมลนะครับ โอเค ส่วนข้อ สองหนึ่งห้าถึงสองหนึ่งแปด เดี๋ยวเฉลยในตอนต่อไป พยายามฝึกคิดฝึกทำแล้วก็สรุปให้ครูด้วยนะ เราจะได้ get get ให้เรียบร้อย ถ้ายังไม่ get ก็ทักมาถามได้เลย แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ